คืนที่ Indoor Stadium หัวหมาก แฟน ๆ ได้ชมเกมระดับ World Class ไทยปะทะเนเธอร์แลนด์ที่พลิกไปมาจนถึงแต้มสุดท้าย ก่อนที่อัศวินสีส้มจะเบียดชนะ สาม ต่อ สอง อย่างน่าเสียดาย เกมนี้ไม่ใช่เพียงการพ่ายแพ้ธรรมดา แต่เป็นกระจกสะท้อนทั้งจุดแข็งและรอยรั่วของทีมไทยเราอย่างชัดเจน เพราะทุกแมตช์คือบทเรียนสำคัญ เราจึงใช้การประมวลผลด้วย A I มาถอดบทเรียน Lesson learned ว่าจุดไหนที่ไทยพลาด และเราต้องแก้อะไร เพื่อให้ทีมปิดจุดอ่อน เสริมจุดแข็ง และก้าวไปให้ไกลในรอบ Knock-out A I จะทำหน้าที่เสมือนลมใต้ปีก ช่วยให้สาวไทยบินสูงขึ้นไปแตะขอบฟ้า สรุปผลการแข่งขันกันก่อน สกอร์สุดท้าย เนเธอร์แลนด์ชนะไทยแลนด์ สาม ต่อ สอง ไปแบบสุดมัน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม สิบ ต่อ ยี่สิบห้า สิบหก ต่อ สิบสี่ แม้ผลจะสูสี แต่เกมนี้สะท้อนช่องว่างด้าน net play และรูปแบบการเล่นของสองทีมได้ชัดเจน ถ้ามองตัวเลข สถิติช่วยเล่าเรื่องอีกมุม เนเธอร์แลนด์ทำ kills ไป หกสิบสี่ ต่อไทย ห้าสิบห้า มีบล็อก สิบห้า ต่อไทย เจ็ด และ aces หก ต่อ สี่ นั่นหมายความว่าดัตช์เหนือกว่าในการจบบอล การบล็อกและช่วงที่กดดันด้วยเซิร์ฟ ข้อผิดพลาดของทั้งสองทีมใกล้เคียงกัน แต่เนเธอร์แลนด์ทำผิดพลาดน้อยกว่าเล็กน้อย ซึ่งก็มีผลมากในเกมที่แต้มห่างกันไม่กี่คะแนน นี่ย้ำชัดเลยว่าในแมตช์ระดับโลกแบบนี้ การขึ้นเกมตรงเน็ต และ Serve Pressure เป็นตัวตัดสินผลจริง ๆ กลับกันในเกมกับสวีเดน ไทยชนะ สามต่อศูนย์ สบายๆ ยี่สิบห้า ต่อ สิบแปด ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง แสดงให้เห็นว่าเมื่อระบบรับเสิร์ฟและการจัดบอลของเรานิ่ง เกมของทีมก็เดินหน้าได้ตาม tempo ของตัวเองอย่างเป็นระบบ นี่แหละที่บอกว่าไทยมีศักยภาพเต็มที่ แต่พอเจอทีมที่บล็อกสูงและเสิร์ฟกดดันหนักอย่างเนเธอร์แลนด์ เราก็ยังปรับเกมไม่ทันเหมือนกัน ในเกมกับเนเธอร์แลนด์ เซตหนึ่งไทยชนะ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม เปิดเซตแรก ไทยโชว์ระบบเกมรับและ transition ได้ดีมาก เล่นเป็นทีม ใช้ Wing Attacks และปีกช่วยปิดช่องตัดได้หลายครั้ง แต่ก็เริ่มเห็นสัญญาณว่าเมื่อคู่ต่อสู้เริ่มอ่านเรา การเลือกยิงของเราเริ่ม predictable นิด ๆ แล้ว เซตสองเนเธอร์แลนด์ชนะ ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด เซตนี้ดัชเริ่มคุมเกมชัดขึ้น ใช้ middle attack บ่อยขึ้น และเสิร์ฟกดดันหนักทำให้ reception ของไทยพลาดหลายจังหวะ จังหวะเซตเตอร์โดนบีบ แผนรุกของไทยตัวเลือกลดลงทันที เซตสามไทยชนะ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ไทยกลับมาด้วยความกล้า ใช้ Quick Plays สลับกับ Wing Attack บ้าง แต่ก็ยังเห็นว่าพึ่งพาหัวเสามากเกินไป ทำให้บางครั้งโดนบล็อกง่าย เซตสี่ไทยแพ้ สิบ ต่อ ยี่สิบห้า นี่คือจุดแตกเซตนี้ เนเธอร์แลนด์ทำ run ยาวจาก Serve Pressure บวกกับบล็อกที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ไทยหลุดทั้งด้านร่างกายและแท็กติก การเปลี่ยนตัวหรือ Time Out ก็ไม่ทันต่อสถานการณ์ เซตนี้จบเร็วแบบชัดเจน เซตห้าเนเธอร์แลนด์ชนะ ส สิบหกสิบสี่ เซตตัดสินเป็นเรื่องของจังหวะจิตใจ และการทำแต้มให้สำเร็จในจังหวะสำคัญ ดัตช์คุม critical points ได้ดีกว่า ไทยมีการตัดสินใจพลาดเล็กน้อย แต่พอเสียแต้มสำคัญทำให้เนเธอร์แลนด์เบียดชนะไปได้ สังเกตภาพรวม และถ้าเรามองบล็อก สิบห้า ต่อ เจ็ด ของเนเธอร์แลนด์ จะเห็นชัดเลยว่าบล็อกนี่แหละเป็นตัวแปรสำคัญที่ตัดสินหลายจังหวะในเกมนี้ แท็กติกเชิงลึก ห้า ปัจจัยหลักที่ทำให้ไทยพลาด หนึ่ง. ความได้เปรียบที่ตาข่ายบล็อกกับ middle สิบห้า บล็อกของเนเธอร์แลนด์เทียบกับไทยแค่ เจ็ด หมายความว่าพวกเขายึดพื้นที่เน็ตได้เยอะมาก ไม่ใช่แค่ปิดมุม แต่คือปิดช่องทางจบบอลทำให้ตัวตัดบอลของไทยต้องเสี่ยงยิงผ่านบล็อก หรือทำผิดพลาดเองหลายครั้ง สอง. ประสิทธิภาพการจบแต้ม kills efficiency เนเธอร์แลนด์จบสกอร์ได้คมกว่า พวกเขามีตัวจบที่เข้าเป้าและเซตเตอร์กระจายบอลไปยังผู้เล่นที่มีโอกาสทำแต้มสูงสุด ทำให้เกมรุกไหลลื่นกว่าไทยมาก สาม. แรง serve pressure ทำระบบรับพัง เซตสี่ที่ไทยพ่าย สิบ ต่อ ยี่สิบห้า เห็นชัดเลยว่าพอรับเสิร์ฟพลาดเกมรุกไทยก็พังตามไปด้วย เซตเตอร์ไม่มีบอลสะอาดจังหวะต่อจังหวะทำให้จังหวะโจมตีหยุดชะงัก และคู่ต่อสู้เดาทางง่าย predictable ยิงผ่านบล็อกได้สบาย สี่. ความสม่ำเสมอของพละกำลัง and การควบคุมโมเมนตัม ช่วงกลางท้ายเกมไทยมีปัญหาทั้งความเหนื่อยและจิตใจ การสลับตัวหรือขอ time out ไม่สามารถตัดโมเมนตัมของคู่แข่งได้ทันทำให้เนเธอร์แลนด์ลากเกมต่อเนื่องจนได้เปรียบ ห้า. การพึ่งพาผู้เล่นรายบุคคลมากเกินไป เมื่อระบบทีมไม่ทำงานไทยมักพึ่งพาพิมพิชยาเป็นหลัก คู่ต่อสู้จับทางง่าย predictable จากบล็อกและเสิร์ฟกดเข้าใส่ทำให้ไทยเสียจังหวะและแต้มสำคัญหลายครั้ง การวิเคราะห์ และข้อแนะนำรายบุคคลในแต่ละตำแหน่ง ตำแหน่ง outside hitter อัจฉราพรคงยศ เป็นตัวสลับหรือวิงที่มีประสบการณ์ ต้องได้รับสัดส่วนการใช้งานชัดเจนในแผนเกม เพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้คาดเดาการจบสกอร์ได้ง่าย จุดแข็ง เกมรุกหลากหลาย ลูกตี cross line tip ใช้พยุงแต้มสำคัญได้ดี จุดอ่อน เกมรับยังไม่คงเส้นคงวา โดยเฉพาะเมื่อเจอเสิร์ฟแรง แนะนำเพิ่มความมั่นคงในการรับบอลแรก และซ้อม shot selection ภายใต้บล็อกสูง ชัชชุอรโมกศรีเป็นตัวสลับหรือวิงที่มีประสบการณ์ ต้องได้รับสัดส่วนการใช้งานชัดเจนในแผนเกม จุดแข็ง เล่นได้ทั้งรุกรับ ความสม่ำเสมอสูง ตบจาก back row ได้ จุดอ่อน เจอบล็อกสูงติดง่าย และพลังหัวเสาช่วงท้ายเซตตก แนะนำ เสริม strength training และใช้ focus plays เช่น pipe back row combo จิภาพร จันทรวิสูตรปีกซ้ายที่คงเส้นคงวา ใช้ targeted receive drills และเพิ่ม shot variety teep หรือ roll เพื่อไม่ให้คาดการณ์ได้ง่าย จุดแข็ง เกมรุกปีกซ้ายคม โดยเฉพาะ cross court จุดอ่อน รับเสิร์ฟยังไม่มั่นใจเมื่อถูกกดแรง แนะนำ ซ้อม footwork รับเสิร์ฟและใช้ลูก touch หรือ block ช่วย transition ดนพร สินโพ จุดแข็ง พลังการตีและความมั่นใจ กล้าเล่นแม้เจอทีมใหญ่ จุดอ่อน ประสบการณ์ระดับสูงยังน้อยติดบล็อกง่าย แนะนำ พัฒนามุมตี และซ้อม soft shot หรือ teep วริศรา สีทาเลิศ จุดแข็ง ความสด ความเร็ว และ willingness to attack กล้าเสี่ยง เข้าทำเกมรุกทันที พยายามสร้าง โอกาสทำแต้มตลอดแม้สถานการณ์ยากหรือเจอบล็อกสูง จุดอ่อน การอ่านเกมรับและการ cover ยังไม่เต็มที่ แนะนำ ฝึก transition play และการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม ตำแหน่ง opposite hitter พิมพิชยาก๊กรัมย์ จุดแข็ง ตัวทำแต้มหลัก สม่ำเสมอทั้งสองเกม แบกแต้มสำคัญได้ จุดอ่อน การบล็อกยังทำได้ไม่มากนัก เมื่อต้องเจอกับคู่แข่งที่สูงใหญ่และบล็อกแข็งแกร่ง ถูกจับทางเมื่อต้องเจอบล็อกคู่ แนะนำ เพิ่ม Quick Combo กับ Middle เพื่อสร้าง Shield และ Back Row Attacks เพื่อเบี่ยงบล็อก ธนัชชา สุขสด จุดแข็ง Power Attacker เจาะบล็อกได้ดี จุดอ่อน เล่นไม่ต่อเนื่อง มี Error สูง แนะนำ ฝึก Balance Attack ระหว่าง Hard Hit กับ Tip หรือ Roll ตำแหน่ง Middle Blocker ทัดดาว นึกแจ้ง จุดแข็ง Quick Attack และประสบการณ์สูง จุดอ่อน ไม่ถูกเรียกใช้พอในเกมสำคัญกับเนเธอร์แลนด์ แนะนำ กำหนด plays ที่เรียกทัดดาวเป็นตัวแรกใน rotation บางจังหวะเพื่อเบี่ยงบล็อก หัตถยา บำรุงสุข จุดแข็ง บล็อกนิ่ง timing ดี เล่นบอลเร็วได้เนียน จุดอ่อน เกมรุกไม่ถูกเรียกใช้บ่อย ทำให้ทีมพึ่งหัวเสามากเกินไป แนะนำ เพิ่ม Slide Attack และ Quick Combo กระจายเกม วิมลรัตน์ธนพันธ์ จุดแข็ง พละกำลังสูง และ Block Reach ดี จุดอ่อน ประสบการณ์เกมใหญ่ยังน้อย ทำให้timing บล็อกพลาดได้ แนะนำ ฝึกอ่านเซตเตอร์คู่แข่ง และสื่อสารกับเซตเตอร์บ่อยขึ้น ข้อสังเกตรวม Backup ต้องถูกทดสอบในสถานการณ์ Serve Pressure เพื่อเป็นตัวเลือกจริงในแมตช์สำคัญพวนเดตำแหน่ง Libero ปิยนุช แป้นน้อย จุดแข็ง Game Stabilizer ด้านรับ ประสบการณ์สูง จุดอ่อน รับแรงๆ ยังต้องปรับตำแหน่ง Footwork แนะนำ ฝึก Footwork versus Jump Serve plus Communication Drill กับ Passer กัลยรัตน์คำวง จุดแข็ง สดพลังเคลื่อนที่ไว จุดอ่อน ยังขาดความนิ่งและการสื่อสารในเกมรับ แนะนำ เพิ่มความมั่นใจในการ call ball และ positioning จิดาภานาหัวหนอง จุดแข็ง รับบอลนิ่ง มีสติ และตัดสินใจเร็ว สามารถช่วยทีม Stabilizer เกมรับได้ดี แม้เจอเสิร์ฟแรงหรือบอลที่สปินสูง จุดอ่อน บางจังหวะยังต้องปรับตำแหน่งและ footwork ให้ไวขึ้น เมื่อเจอ jump serve หรือการโจมตีลูกแรงเร็ว ข้อแนะนำ ซ้อม footwork แบบ dynamic เพื่อรับลูกแรงและลูกสปินต่างๆ ฝึกการสื่อสารกับ passer และ setter ให้ชัดเจน เพื่อให้ transition offense รวดเร็ว และลดการผิดพลาด ทดสอบในสถานการณ์ serve pressure จำลองเกมจริง เพื่อพร้อมเป็นตัวเลือกสำคัญในแมตช์ใหญ่ ตำแหน่ง setter พรพันธ์ เกิดปราด จุดแข็ง ควบคุม tempo ได้ดี เมื่อ reception สมบูรณ์ จุดอ่อน ถูกบีบเมื่อ reception พัง ทำให้การเลือกบอลลดลง แนะนำ ฝึก transition sets แบบไม่สมบูรณ์ ให้ setter ยังมี สองถึงสาม ตัวเลือกแม้บอลไม่ perfect ณัฐนิชา ใจแสน จุดแข็ง เซตเร็ว กล้าเล่นบอลหลากหลาย จุดอ่อน ความสัมพันธ์กับ attacker บางคนยังไม่ flow แนะนำ เพิ่ม training คู่กับ middle และ opposite เพื่อ timing คงเส้นคงวา ภาพรวม ทีมไทยมีตัวทำแต้มหลักอย่าง พิมพิชยา อัจฉราพร และชัชชุอรที่แข็งแกร่ง แต่ยังพึ่งพาหัวเสามากเกินไปเมื่อ reception ไม่นิ่ง เกมเร็วจึงไม่ถูกใช้งานทำให้โดนบล็อกสูงปิดทางทำแต้มได้ง่าย สิ่งที่ควรแก้ทันทีคือการซ้อม reception ให้มั่นคงและแม่นยำ ผสานการเล่นบอลเร็วเข้ากับเกมต่อเนื่องและเพิ่มทางเลือกในการโจมตีจาก back row เพื่อให้ทีมมีตัวเลือกหลากหลาย ไม่พึ่งพาหัวเสาเพียงอย่างเดียว ข้อสังเกตรวม Middle ต้องเพิ่ม timing กับ setter หนึ่ง Tempo และผู้เล่นสำรองต้องถูกทดสอบในสถานการณ์ Serve Pressure เพื่อพร้อมเป็นตัวเลือกจริงในแมตช์สำคัญ แผนปฏิบัติที่ต้องเริ่มทันทีก่อนแมตช์ Knock-out เริ่มจากการฝึกรับเสิร์ฟภายใต้ความกดดันจริง ๆ ให้ชัดเจน ด้วย K P I ของแต่ละ rotation ลอง set drill ประมาณ ร้อย เซิร์ฟต่อ rotation ครอบคลุม float, jump และ mix serve และวัดจำนวน reception error ของแต่ละ rotation เป้าหมายคือทำให้ reception faults ลดลง อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากแมตช์ล่าสุด ต่อมาคือการเพิ่ม combination plays และ quick sets สร้าง playbook ประมาณ หกถึงแปด plays เช่น quick middle, pipe บวก back row, slide บวก decoy เพื่อให้ setter มีตัวเลือกสั้นๆ เรียกใช้ได้ทันทีเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน เรื่องบล็อกก็สำคัญ ฝึก double block coordination, chop block และ cover หลังบล็อกเพื่อให้เกมรับแข็งแรง ไม่โดน rebound score แผนสลับตัวเชิงรุกก็ต้องมี วางแผน substitution ล่วงหน้าก่อน set four และเตรียม short term fix plays สำหรับช่วงที่โดน run หกถึงศูนย์ สุดท้ายคือเกมเสิร์ฟ ไม่ต้องเน้นแรงที่สุด แต่ให้แม่นตำแหน่ง ยืด passer ของคู่ต่อสู้ทำให้ setter คู่แข่งเตรียมบอลยากและช้าลง แนะนำให้โค้ชติด K P I ทุก rotation และใช้ Data Sheet ง่ายๆเพื่อวัดความคืบหน้าก่อนแมตช์จริง สรุปสั้นๆก็คือ ทีมไทยมีศักยภาพสูง แต่ยังมีจุดที่ต้องปรับอย่างชัดเจน โดยเฉพาะความหลากหลายในการโจมตี เกมรุกยังพึ่งพาหัวเสาเยอะเกินไป ทำให้คู่ต่อสู้จับทางง่าย ความคมที่เน็ตยังไม่เต็มที่ บล็อกสูงของคู่แข่งทำให้หลายจังหวะต้องเสี่ยงยิง หรือทำให้เกิด force error และด้านรับเสิร์ฟก็ยังไม่นิ่งเมื่อถูกกดแรง ถ้าทีมสามารถแก้ สาม เรื่องนี้ได้ทัน คือ stabilize serve receive ให้แม่นยำ ผสาน quick combinations ให้เล่นเกมเร็วต่อเนื่อง และอ่านบล็อกปรับตัวตามเน็ตได้ดี โอกาสพลิกสถานการณ์ในรอบ Knock-out ก็มีสูง และทีมจะสามารถใช้ศักยภาพเต็มที่ โดยไม่ถูกปิดเกมง่ายๆ ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึก อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ และติดตามช่อง SpikeVibes Plus ด้วยนะคะ เนื้อหาที่เรานำเสนอในคลิปนี้สร้างขึ้นบนพื้นฐานของ Match Report และสรุปสถิติจากเกมที่ไทยเจอสวีเดนและเนเธอร์แลนด์ไม่ใช่แค่เดาเล่น ๆ ทุกทีมลงสนามไม่ได้มาเล่นสนุก พวกเขาทำการบ้านอย่างหนัก สู้ด้วยข้อมูลและแท็กติกเต็มที่ เราหวังว่าช่องเล็กๆ ของเราจะช่วยให้แฟน ๆ เข้าใจเกม เข้าใจนักกีฬาและทีมงานมากขึ้น และหวังว่าการถอดบทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ